สวัสดีค่ะวันนี้แม่มุกมารีวิว จั้มเปอร์ นะคะ งานของ fisherprice ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่พับเก็บได้นะคะ ตัว mobile จะไม่ใช่งานของเขานะคะ แต่ว่าสามารถใช้งานได้นะคะ เป็นยี่ห้อเดียวกันแต่คนละรุ่นนะคะ น้องเล่นได้เลย เป็นยางกัดถอดออกได้นะคะ ถอดออกให้เป็นยางกัดน้องได้นะคะ เสียงไฟครบเลยนะคะ มีสองโหมดนะคะ เป็นโหมดดนตรี โหมดหัวเราะ เสียงธรรมชาตินะคะ ปรับเสียงดังเบาได้ตรงนี้ ตรงนี้เป็นยางกัดนะคะ ตัวเบาะสภาพสวยนะคะ ทำความสะอาดให้ก่อนจัดส่งนะคะ ตัวเบาะไม่มีรอยขาดปรินะคะ ตรงนี้มีขดลวดนะคะ ใช้งานได้ปกตินะคะ ปรับได้สี่ระดับนะคะ ปรับจากเสาตรงนั้นนะ นี่นะคะ ลองเลื่อนได้ ขอบคุณค่ะ